ก้อยรวมโลเลครับท่านผู้ชม มื้อนี้มีเสือเป็นส่วนประกอบพร้อมก้อยนี่ เดี๋ยวผ่ากันครับ เสือมาใหม่ๆ ยังไม่ได้ผ่าเลย ผ่าบักพร้าวซะก่อนครับ นะครับ เป็นไงบักพร้าวเฮา ชึบ ติดนำกันไปทั้งบักพร้าวทั้งมันอ่อนมันแข็งเลยครับ ก้อยโลเล โลเลคือหลายใจแล้วครับ มักทั้งฟัก มักทั้งซอยนำกัน นี่ครับ ชิ้นน้อยๆ พอจะหยำง่าย เสือร้องไห้ครับ ข้างนี้มันบักพร้าวนี่ โอ้ เหลี่ยมพาบๆ เลย นี่ครับ ชิ้นส่วนต่อไปสะโพกโบกดากท่านผู้ชม นี่ครับ แก่นๆ เลย บ่ได้ยกออกเด้อ เดี๋ยวสิปาดไปเลยครับ ชึบ นี่ครับ มันโลเลแบบไหน มันมีทั้งซอย มันมีทั้งสับนำกันครับ มันก็เลยเป็นโลเล นี่ครับ เนื้อใสๆ ใหม่ๆ ครับ โอ้ เหลี่ยมพาบๆ ดีครับ สุดยอดเลย สับใส่ด้วย เหนียวตุ้ยเลย เอา สิบ่ได้หยำส่ำนี้พอครับ เหนียวดีครับ สุดยอดเลย เครื่องในครับ บัดนี้ ทางพี้ก็เป็นในส่วนของบักบกนะครับท่านผู้ชม ห่าลางหม่องเป็นบักแต้ครับ อันนี้ใส่เข้าไปด้วย ตัวนี้จะอยู่ขาหนีบงัวทั้งสี่นะครับ ชิ้นส่วนนี้ก็จะเป็นพลอยๆ กรึบๆ เป็นส่วนที่พลอยที่สุดในตัวงัวครับ ใส่เข้าไปด้วย ตามไปทางพี้ครับ ไข่หลัง หรือว่าไตงัวครับ อันละคำสองคำ หัวใจครับ ละหน่อยครับ ตับครับ โอ้ สดๆ ติดจาน ดึงบ่อยากขึ้นมาเลย สดๆ เลยนะครับ โอ้ แก่นโคโลเลย คะน้าครับผม คะน้า ดอกจอก เอา อย่างละหน่อยละหน่อย 30 กีบครับ เป็นเคียงละ โอเค ใส่ใบมะกรูดซอยครับ ใส่น้ำปรุงลาบครับ เปิดหลายสาขาครับ หลายคนเฮ็ด หลายคนทำ หลายพ่อครัว หลายแม่ครัวครับ การที่สิให้คงรสชาติออกมาคือกัน ต้องมีน้ำปรุงลาบนี่แหละครับ ใส่ลงไปครับ อยู่ในนี้ก็มีบี มีผงชูรส มีน้ำปลาแล้วนะครับเด้อ เราก็ใส่เพิ่มเข้าไปแค่ข้าวคั่วครับ พริกป่นครับ นี่เลย โคเล่เข้ากันครับ บ่ได้ใส่เลือดเลยนะครับเด้อ รสชาติแบบแก่ๆ เลย เอา ใส่หอมก็เป็นอันจบครับ ท่านผู้ชมหลายคนเห็นคอมเมนต์ถามมานะครับว่า คือใส่แต่หอมอย่างเดียว บ่ใส่หอมอันอื่นนำ เนื้อมันมาใหม่ๆ จังซี้ครับ มาถืกกับบีงัวแท้ครับ มันชูรสชูกลิ่นให้กันครับ เป็นกลิ่นหอมเอกลักษณ์เลย เพราะว่าบีมันเป็นตัวสลายไขมันโดยธรรมชาติอยู่แล้ว มาถืกกับมันเสือมันเนื้อนี่ครับ หอมบักคักเลยล่ะครับ บ่อยากให้มีกลิ่นหอมจากแนวอื่นมาบังมันนะครับ นี่เลยครับ จานนี้น่าจะกินได้หลายท่านนะ เรียบร้อยครับ ก้อยโลเล ทีเด็ดเลย ตอนนี้เราก็เปิดทำการมาแล้วแปดสาขาเนาะพี่น้องท่านผู้ชม สาขาที่เรากำลังถ่ายทำอยู่นี่คือสาขาที่ 2 นะครับเนาะ อยู่อำเภอเมืองจังหวัดอุดร ถนนนิตโยครับ เลยปั๊มบางจากที่มีสุกี้ตี๋น้อยเข้ามาทางในเมืองครับผม เลยมา 200 เมตร อยู่ตรงข้ามกับ ปตท. ก่อนถึงสะพานข้ามแยกบิ๊กซี วิทยาลัยสันตพลนะครับเนาะ เปิดให้บริการทุกมื้อ ตั้งแต่ 11 โมงจนฮอด 5 ทุ่ม บ่มีวันหยุดเลยนะครับเด้อ สำหรับสาขาอื่นๆ นะครับ สาขาที่ 1 ปักค้นหาในแมปได้ครับ พิมพ์ว่าซอยถี่คาเฟ่ครับผม เดี๋ยวจะมีแผนที่นำทางไปนะครับเนาะ อยู่อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรครับ สาขาที่ 2 สาขาเนี่ย ปักหมุดในแมปคือกันครับ พิมพ์ว่าซอยถี่คาเฟ่ แต่ว่ามีคำว่าอุดรธานีต่อท้ายนะครับ ซอยถี่คาเฟ่อุดรธานีครับ สาขา 3 อยู่จังหวัดขอนแก่นครับ ค้นหาในแมปว่าบ่าวบอยซอยถี่ขอนแก่นนะครับ เปิดทุกมื้อครับ 5 โมงเช้าฮอด 5 ทุ่ม บ่มีวันหยุดครับผม สาขาที่ 4 อยู่ลาดกระบังครับ พิมพ์ค้นหาว่าบ่าวบอยซอยถี่ลาดกระบังครับ บ่มีวันหยุดคือกันครับ 11 โมงจนถึง 5 ทุ่มครับ สาขาที่ 5 อยู่จังหวัดพิษณุโลกครับผม เป็นสาขาแฟรนไชส์นะครับ เปิดตั้งแต่ 10 โมงจนฮอด 4 ทุ่มทุกมื้อ บ่มีวันหยุดคือกันครับ พิมพ์ค้นหาว่าซอยถี่สาขาพิษณุโลกนะครับเนาะ พี่น้องท่านผู้ชมที่อยากได้แฟรนไชส์ไปเปิดร้านทำมาค้าขาย โทรเข้ามาหาบ่าวบอยได้โดยตรงเลยนะครับเด้อ ที่เบอร์ 062 334 7444 นะครับ สาขาที่ 6 อยู่จังหวัดอุบลราชธานีครับผม อยู่ตรงข้ามศาลากลางหลังใหม่ เปิดตั้งแต่ 10 โมงจนฮอด 3 ทุ่ม พิมพ์ค้นหาว่าบ่าวบอยซอยถี่อุบลราชธานีนะครับเนาะ เปิดให้บริการทุกมื้อครับ บ่มีวันหยุด สาขาที่ 7 อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดครับผม พิมพ์ค้นหาว่าบ่าวบอยซอยถี่สาขาร้อยเอ็ด เปิดให้บริการทุกวันครับ 11 โมงจนถึง 5 ทุ่ม สาขาที่ 8 น้องใหม่ล่าสุดอยู่นิคมอมตะนครนะครับเนาะ อยู่สี่แยกไฟแดงตลาดลาวครับผม ถนนบ้านเก่า 5 ดอนหัวฬ่อนะครับเนาะ อำเภอเมืองชลบุรีครับ พิมพ์ค้นหาในแมปว่าบ่าวบอยซอยถี่อมตะนครชลบุรีครับ เปิดให้บริการทุกมื้อครับ ตั้งแต่ 8 โมงเช้าเลย ยาวไปจนฮอด 5 ทุ่มเลยครับ สาขานี้เปิดโดนกว่าหมู่ครับผม ใกล้สาขาใดก็เรียนเชิญได้พี่น้องท่านผู้ชม คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ ครับสำหรับการติดตามรับชมมาจนฮอดนาทีนี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงแห่งใจให้กันในทุกๆ ช่องทางเลยนะครับเด้อ แล้วมาพบมาพ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปรุ่น คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ จากไปกับก้อยรวมโลเล